โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาเพื่อนๆนะครับมาตั้งค่าในส่วนของ csgo เบื้องต้นนะครับผมก็อันนี้จะเป็น csgo สอง นะครับถามว่าเทคนิคการตั้งค่ามีอะไรบ้างนะผมจะพาเพื่อนๆไปดูก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ไอการตั้งค่าชุดเนี่ยครับจะเป็นการตั้งค่าในเกมก่อนนะครับเพื่อนส่วนการตั้งค่านอกเกมเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาอาจจะทำคลิปเสริมในคลิปหนึ่งนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการ boost เรื่องของพลังงาน High Performance อะไรพวกนี้ครับผมจะช่วยให้คอมทำคอมพิวเตอร์ทำงานเร็วขึ้นนะครับจะมีผลกับพวกโน้ตบุ๊กเป็นหลักเสียมากกว่านะครับ แล้วการตั้งค่าพวก NVIDIA เอ เอ็ม ดี เนี่ยอาจจะเป็นส่วนเสริมที่ผมอาจจะแทรกเข้ามานะครับเพื่อนก็ โอเคไม่รอช้ามาเริ่มเลยนะครับเพื่อนในส่วนแรกนะครับหลังจากที่เราเข้ามาของ csgo นะครับเว็บ csgo แบบนี้มาแรกครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะมี เฟืองด้านบนครับซ้ายมือบนนะครับที่เขียนว่าเมนูการตั้งค่าให้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้ว
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
นะครับเพื่อนก็ตัวนี้ ถ้าผมจะเข้ามาในส่วนของวิดีโอเลยนะครับในส่วนของวิดีโอจะมีอยู่สามตัวนะครับซึ่งหลักๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของหัวข้อหัวข้อของวิดีโอขั้นสูงนะครับผม ไอ้พวกของตำแหน่งของ hub เนี่ยอะไรเนี่ยผมไม่ยุ่งนะวิดีโอขั้นสูงแล้วก็วิดีโอส่วนหน้าของวิดีโอหน้าแรกครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อน ก่อนนี้จะเป็น พื้นหลังหลักนะครับผมสมมุติว่าเราเปลี่ยน map ใด map หนึ่งใช่ไหมตอนนี้เราเปิด map Dust อยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วผมพับจอออกไปนะครับข้างหลังก็จะเป็น map Dust ก็แค่นี้เองครับไม่มีอะไร กลับไปที่เฟืองนะครับเพื่อนแล้วก็ขนาดจอกว้าง สิบหกจุดเก้า ครับอันนี้ก็เป็นขนาด resolution ของจอแต่ละคนนะเพื่อนซึ่งจอผมจอส่วนใหญ่นะครับจอที่เป็นจอคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่จะกว้าง สิบหกจุด สิบหกส่วนเก้า อยู่แล้วก็ผมไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรนะครับหรือว่าใครไม่รู้ก็ให้มันเป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมก็ได้นะครับในเรื่องของความละเอียดภาพครับเพื่อนตัวจอของผมนะครับมันเป็นจอ สอง เค จอ สอง เค จะมีขนาด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อจอ สอง เค มาเป็นจอธรรมดาก็จะเป็นขนาด Full เอช ดี ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หรือจะเป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งสมัยเนี้ยผมคิดว่า ไอ้หลังหลังจาก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงไปตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยน่าจะน้อยนะครับเพราะว่านี่จะเป็นจอรุ่นเก่าเสียส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะครับแต่ว่าจอ หนึ่งพันหกร้อย จอ หนึ่งพันหกร้อย เก้าร้อย ผมก็ยังเห็นพวก ASUS Acer ที่เป็นจอทำงานสมัยก่อนอยู่นะก็จะใช้ดีอยู่ก็ลองดูขนาดจอตัวเองดีนะครับเพื่อนก็วันนี้จะมีเสียงไอนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเพิ่งหายจากหวัดมานะครับ <coughs> โอ้ยอ่ะ โอเค ในส่วนของโหมดแสดงผลครับ ตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่า สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของหน้าต่าง หน้าต่างเต็มจอ หน้าต่างเต็มจอ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเพื่อน ก็จะมีแค่ส่วนของกรอบนะครับผมกรอบหน้าจอนะครับผมถ้าเพื่อนๆปรับหน้าต่างไว้ เวลาที่เพื่อนๆพับจอเนี่ย มันก็จะพับจอไปเร็วขึ้นนะครับ แค่นั้นเอง การปรับเต็มจอก็คือ full screen เต็มจอตลอดเวลาแค่นั้นเองครับ พับจออาจจะมีหน่วงบ้าง ระหว่างการปรับ resolution จอในตัวเกมกับ resolution จอของจอหลักนะครับผม แล้วก็หน้าต่างเต็มจอ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็คือหน้าต่างนี่แหละครับ แต่ปรับเป็นเต็มจอนะผมก็ประมาณนี้ครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูหัวข้อของวิดีโอขั้นสูงกันนะครับ ว่าหลักๆแล้วที่ผมปรับตั้งค่านะครับ ผมปรับตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเพื่อน โอเค ในส่วนของวิดีโอขั้นสูงนะเพื่อนหลักๆแล้วนะครับ ที่ผมเปิดไว้นะ มันจะมีเรื่องของ boost ความคมชัดของผู้เล่นครับ ตัวนี้ผมช่วยในส่วนของการที่ เรียกว่าอะไรมองผู้เล่นเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆผมต้องแนะนำก่อนนะครับว่าเกม เอฟ พี เอส ส่วนใหญ่อะผู้เล่นหลายๆคนเขาไม่ได้สนใจนะครับ ว่าภาพต้องสวยแค่ไหนนะครับ เพราะงั้นจะปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเปิดมาแล้วมันทำให้มองง่ายขึ้น เปิดไปก็เปิดได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเปิดอ่ะมันจะใช้พลังงาน อ่ามันจะใช้การ์ดจอมากขึ้น ถ้ามีอาการกระตุกหรือหน่วงเกิดขึ้นมาเนี่ยแนะนำนะครับว่าปิดไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมจะปิดไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค <coughs> อ้อขออภัยด้วยครับ อ่ะตัว VSync ครับผม Vertical Sync นะครับก็ตัวนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นตานะครับ Vertical Sync ก็คือการล็อก frame rate ให้อยู่ในขนาด frame rate ที่เพื่อนๆต้องการ เช่นสมมติว่าจอของผมนะครับ frame rate มันสูงสุดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะแต่ว่าจริงๆ frame rate จอผมมันหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ แต่ผมต้องการล็อกไว้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปิด VSync เอาไว้ได้ในการล็อก frame rate เอาไว้ที่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับผม เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วสายตามนุษย์นะครับ พอเกินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาถ้าสายตาเป็นคนทั่วไปเนาะถ้าไม่ใช่เกมเมอร์จริงๆที่เป็นนักแข่งจริงอาจจะแยกไม่ค่อยออกเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มคือมันดูลื่นแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวความเป็นจริงสำหรับผมนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบห้าผมลื่นมากๆนะตาแบบลื่นปื๊ดเลยฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการล็อก frame rate นะผมเพื่อนๆเพื่อนๆเปิด frame rate เกินก็ได้ครับปิด VSync เอาไว้สมมติว่าเกมมัน run ได้ประมาณ ห้าร้อย สาม สี่ร้อย เอฟ พี เอส เนี่ยแต่ว่าจอเพื่อน run ได้ หกสิบเนี่ยก็สามารถเปิดได้แต่ถามว่ามีผลทำให้เกมลื่นขึ้นไหมไม่มีผลครับเพราะสุดท้ายแล้วจอเพื่อนๆจะแสดงได้แค่ หกสิบ frame rate เท่านั้นเพราะงั้นเปิดโซนเสนอนะครับผมจะเปิดเอาไว้เพื่อล็อก frame rate เอาไว้เลยไม่ต้องการให้มัน run เอฟ พี เอส สูงเกินความจำเป็นไม่มีประโยชน์นะครับส่วนตัวผมนะอันนี้คือความคิดของผมนะครับโอเค preset ตั้งค่าปัจจุบันครับตอนนี้ผมเลือกเป็นกำหนดเองเอาไว้นะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ไม่อยากมาสนใจมากแล้วเป็นสาย เอฟ พี เอส จริงๆผมแนะนำนะปรับต่ำไปเลยก็ได้ครับผมก็คือกดต่ำไปเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมากำหนดเองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแต่ละตัวแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไปเริ่มเลยครับ <coughs> อ๋อไออีกแล้ว <coughs> อ่ะ โหมดลบรอยหยักครับ multi sampling นะครับ หรือว่า anti analytic นะครับผมตัวนี้ ตัว anti analytic ครับก็ตามชื่อเลยครับผมลบรอยหยักนะครับ ลบรอยหยักในที่นี้คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่าตอนนี้ ผมเปิด ผมปิดเอาไว้ มันก็จะมีแบบภาพมันจะออกแนวคมๆบาดตานิดนึงนะครับเนี่ยภาพมันจะคมๆเหมือนแม่มันจะเหลื่อมๆนะฮะถ้าผมเปิดตัวสูงสุด ตัวนี้มันเป็นตัวนี้จะเป็นตัวของอัลกอริทึมนะครับของ ตัว anti analytic นะครับผมลองดูนะครับว่าปรับตัว เอ เอ แล้วตัวไหนรู้สึกว่าใช้งานได้ดีแล้วต้องบวกกับใช้ลื่นด้วยนะครับ เพราะว่าการเปิด เอ เอ กินทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะแอนเนี่ยผมเปิดสูงสุดคือแปด คูณแปด เอ็ม เอส เอ เอ ใช้อัลกอริทึม เอ็ม เอส เอ เอ เห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยคือแบบโอ้โหไม่มีความคมนะฮะคือแบบภาพนวลสวยมองง่าย แต่ว่าบางคนนะผมเห็นนักแข่งบางคนเขาก็ปิดนะครับ เพราะว่า เขาชอบมองเห็นภาพแตกๆมากกว่ามันทำให้มองง่ายกว่า อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆด้วยว่าใช้แบบไหนถนัดกว่ากันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหมือนที่บอกไปนะครับเพื่อนๆว่ามันมีโอกาสทำให้แลคพอสมควรเลยนะ เอ เอ นี่กินทรัพยากรเยอะนะครับ ผมเปิดไว้ที่คูณ สี่แล้วกันอะ ไม่ต้องถึงกับ คมมากมายแล้วก็ไม่ต้องนวลมากนะครับโอเค คุณภาพเงาของโลกครับเพื่อน คุณภาพเงาของโลกตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูที่ ตัวจริงๆอะผมปิดเอาไว้นะคุณภาพเงาของโลกก็ตามชื่อเลยครับก็จะเป็นเนี่ยครับเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นภาพนะถ้าผมเปิดสูงมากครับมีเงาต้นไม้เงานู่นนี่นั่นโผล่มาถ้าผมปิดเอาไว้เงาก็จะเป็นเงาด้านๆเลยเห็นไหมฮะซึ่งความเป็นจริงแล้วนะเพื่อนย้ำเลยนะเล่น เอ พี เอส ครับดูเพื่อนๆลองเปิดเงาสูงเห็นไหมฮะ เงามีโยกด้วย บางทีตาลายครับคนเดินมานึกว่าเงาต้นไม้นะฮะยิงต้นไม้แทนนะครับหรือว่า เงาคนไปยืนตรงเงาต้นไม้พอดีทำให้เราคิดว่าเป็นต้นไม้เราโดนยิงร่วงก็มีโอกาสนะเพราะงั้นปิดได้ก็ปิดนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องความสวยงามนะครับผมคุณภาพเงานะครับของพวก shader เนี่ยผมจะปิดเอาไว้นะเนี่ยมันจะเป็นเงาด้านๆคือไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วก็โมเดลรายละเอียดพื้นผิวครับ texture ครับผมตัว texture ตัวนี้ อ่าต้องบอกว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเพราะว่ารายละเอียดพื้นผิวมันจะมีส่วนเรื่องของพื้นผิวภาพต่างๆอย่างเช่นพื้นผิวพื้นถนนนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะถ้าสมมติผมเปิดสูงสุดนะจะมีรายละเอียดเพิ่มมาเช่นต้นหญ้าอะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าภาพพวกนี้มันจะมีความละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยนะแต่นี่ผมมองไม่ออกยอมต้องยอมรับว่าผมมอง ของ ซี เอส โก ไม่ออกแต่อย่าง พับจี อ่ะมันแยกเห็นชัดเลยครับรายละเอียดพื้นผิวอ่ะอืมผมจะเปิดส่วนใหญ่ผมจะเปิดได้ประมาณขั้นต่ำหรือปานกลางครับผมพอให้เห็นบ้างนะเพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นเลย มันจะมองตัวศัตรูไม่เห็นด้วยเนาะอาจจะปิดเปิดเป็นต่ำมาไว้ครับผมคือมันมันปิดไม่ได้อะดีแล้วส่วนตัวผมนะผมว่ามันดีแล้วที่มันปิดไม่ได้เพราะถ้าปิดเลยนี่ภาพมันจะเหมือนดินน้ำมันเลยฮะไม่สวยเลยเนาะโอเค แล้วก็หมวด texture filtering นะเพื่อนๆ texture filtering ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับผมเป็นรายละเอียดของพื้นผิวเหมือนกันนะครับ ตัว texture filtering นะครับ ถ้าเพื่อนๆปรับเป็น anisotropic นะครับผม ความละเอียดจะสูงสุดเห็นไหมครับโอ้โหพื้นแบบคมกริบเลยครับ มีเงา เงาอ่าเขาเรียกว่าอะไร เงาหิน เงากระเบื้องเลยโอ้โหแต่บอกเลยครับว่า <coughs> เอาไอ้ยเงาไอ้พวกรายละเอียดเนี่ยโอ้โหโคตรกินทรัพยากรเลยครับ จะไล่ลำดับจากอ่าล่างขึ้นบนนะครับ ก็คือทรัพยากรด้านล่าง anisotropic เนี่ยจะกินทรัพยากรสูงสุดคือภาพละเอียดสุดเลย คูณแปดก็จะรองลงมาครับละเอียดน้อยลงหน่อย กินทรัพยากรน้อยลงมา คูณสี่ก็จะกินน้อยลงไปอีกครับผม ไล่จนไปถึง bilinear ครับ bilinear ก็คือรายละเอียดน้อยสุดเลย ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมแนะนำนะ อยู่ระหว่าง Trilinear กับ bilinear กำลังดีครับ ถ้าขึ้น anisotropic นี่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรการ์ดจอไปนิดนึงเนาะแต่ว่าใครการ์ดจอแรงๆอยากจะเปิดก็ได้ครับ เพราะมันมีผลทำให้มองง่ายขึ้นอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ผู้เล่นนะครับ ว่ามองแบบไหนง่ายที่สุดนะครับ โอเค ไปที่ตัวต่อไปกันครับเพื่อนจะชื่อว่ารายละเอียดอนุภาคนะครับผมเพื่อนรายละเอียดอนุภาคตัวนี้ ไปดูครับตัวนี้ผมจะเปิดต่ำมาไว้นะครับเพื่อนในส่วนของรายละเอียดอนุภาคนะครับรายละเอียดอนุภาค ชื่อตามความหมายเขาก็จะบอกหมายถึงว่าเอฟเฟกโดยรวมเช่นพวกแสงสีเสียงพวกไฟระเบิดแฟลชระเบิด flare อะไรพวกนี้ครับผม แนะนำนะครับว่าระเบิดแฟลชระเบิด flare ผมมองว่าการเปิดเอฟเฟกสูงๆไม่ได้ช่วยให้เล่นง่ายนะช่วยให้มันเล่นยากเลยซ้ำเงาควันอะไรพวกเนี้ยเออคือแบบ มันถ้ามันมีผลทำให้เห็นคนเดินในเงาอ่ะเออมันอาจจะดีแต่ส่วนตัวผมอะผมปิดเอาไว้นะผมเปิดเป็นต่ำมาไปเลยนะครับพวกเอฟเฟกต์อนุภาคเนี่ยคือเอฟเฟกต์แทบจะเอฟเฟกต์ทั้งหมดใน map เลยครับเพื่อนๆเนี่ยไฟอะไรพวกนี้ครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดสูงให้ดู เนี่ยดูดิหูดูไฟดิไฟคนละเรื่องนะฮะ <coughs> เห็นไหมฮะ ไฟนี่เหมือนเหมือนสมจริงขึ้นแต่ปิดดีกว่าไม่เอาครับปิดปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวไปเล่นแล้วลืมนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็การซ้อนทับแสงเงาครับเพื่อนการทับแสงเงาก็ไม่มีอะไรมากครับผมปรับแสงเงา ถ้าปรับแสงเงาเอาไว้ก็จะเป็นเรื่องของแสงตกกระทบระหว่างเงาต้นไม้เงาคนอะไรพวกนี้ครับผมถ้าเปิดเอาไว้ก็จะมีส่วนให้กินการ์ดจอมากขึ้น ก็อาจจะมีความแลคมากขึ้นนะครับแต่ใครการ์ดจอแรงๆอยากจะเปิดเอาไว้ก็ได้แต่ส่วนตัวผมนะผมแนะนำว่าให้ปิดเอาไว้ดีกว่านะครับหรือเปิดเป็นปานกลางก็ได้พอให้มันเห็นเงาบ้างนะครับเพราะบางทีศัตรูแอบตรงเงาแล้วเงา พอมันเปิดภาพต่ำเกินไปบางทีก็ไม่ดีมันคล้ายดินน้ำมันมากเกินไปนะเพื่อนมันก็จะมองว่าเป็นเป็นเงาที่ที่ไหนได้มีคนแอบอยู่เงี้ยก็อาจจะเล่นทำให้เล่นยากขึ้นนะเห็นไหม เห็นไหมแต่ผมมองว่าจริงปรับต่ำปิดไปเลยมันจะมองคนง่ายกว่านะเนี่ยเห็นไหมเออจริงๆนะอืม <coughs> อ่ะ โอเค High Dynamic Range ครับตัวนี้จะเป็นการปรับภาพให้สมจริง เวลาสว่างก็จะสว่างสุดๆเลย เวลามืดก็จะมืดสุดๆเลย ใครที่ใช้จอ เอช ดี อาร์ ด้วยที่มี เอช ดี อาร์ ด้วยผมมองว่ายิ่งดีนะ จะจะดูจะมองว่าแจ่มเลย อันนี้ต้องไปลองปรับใช้ดูครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาสว่างสุดโดนแฟลชหรือเวลามืดสุดเข้าที่มืดเนี่ย เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันเวลามองศัตรูนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมจะเปิดให้มันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้เปิดคุณภาพนะ เพราะความหมายของคำว่าประสิทธิภาพคือคำว่าส่วนใหญ่จะเทไปทางคำว่าลื่นไหล ประสิทธิภาพสูงสุดใช้งานได้ลื่นไหลที่สุด แต่ถ้าเป็นเรื่องของคุณภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสวยงามและเพราะงั้นผมจะเปิดเรื่องของประสิทธิภาพไว้เพราะวันนี้ผมจะเน้นในเรื่องของการปรับเล่นให้มันลื่นนะครับเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution นะผมตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ของการ์ดจอ NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ จะเป็นเรื่องของการ up scale ภาพ ให้สูงขึ้น เพื่อให้เวลาที่เพื่อนๆเล่นภาพความละเอียดสูงๆนะครับผม เอฟ พี เอส มันจะไม่ตกนะครับ ความละเอียดมันจะสูงไปด้วยนะ ตอนนี้ต้องลองปรับดูครับว่าจะใช้ตัวไหนดี แต่ผมแนะนำนะ ถ้ามาแนวลื่นนะครับ ประสิทธิภาพเลยครับ ไม่เอาตัวอื่นครับเหมือนที่ผมบอกนะครับไอ้ประเภทคุณภาพครับเพื่อนๆคือเน้นภาพเน้นความสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ปิดการใช้งานไปเลยก็ได้ครับ คุณภาพสูงสุดไปเลยโอ้ยตอนนี้ผมอาจจะสับสนด้วยนะครับเนี่ยถ้าผมผิดถูกยังไงเพื่อนๆแย้งได้นะ ตรงนี้ผมผมว่าผมไม่ชัวร์ว่ะ ระหว่างคำว่าคุณภาพกับประสิทธิภาพเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอย่าง ตัว NVIDIA เนี่ยคำว่าประสิทธิภาพคือเน้นลื่น คุณภาพคือเน้นสวย แต่พอผมมาเจอคำนี้ปิดการใช้งานคุณภาพสูงสุดเนี่ยทำให้ผมเอ๋อเลย ถ้าใครแนะนำตรงนี้ได้ก็แนะนำแนะนำได้นะครับเพื่อนเพราะว่า ตรงเนี้ยผมก็อาจจะไม่ได้ชัวร์รายละเอียดเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของการ upscale ภาพเพื่อให้ภาพสวยขึ้นเนี่ย อ๋อผมใช้การ์ดจอสองผมใช้จอ สองเค อยู่แล้ว ผมไม่ได้ผมเลยไม่ได้เน้นต้องการให้ภาพมันสวยมาก เพราะว่าภาพมันคมอยู่แล้วนะครับ โอเค NVIDIA Reflex ครับ ตัวสุดท้ายละ <coughs> NVIDIA Reflex จริงๆ ผมแนะนำเพื่อนๆนะ เปิดได้ก็เปิดนะครับ เพราะว่า NVIDIA Reflex จะมีผลก็ต่อเมื่อเพื่อนๆอ่าส่วนใหญ่ครับ คนที่เขามีผลจริงๆ จะเป็นพวกนักแข่งเสียมากกว่า เวลาเพื่อนๆคลิกเมาส์ยิงไปเงี้ย มันจะถูกการคลิกเมาส์ยิงไป มันจะถูกส่งผลไปที่หาการ์ดจอครับผมเหมือนเรา input data เรื่องการคลิกเมาส์ยิงไปไปแล้วเนี่ย แต่ว่าภาพอะระหว่างการยิงอะมันอาจจะมีการ lag ทำให้ยิงช้า ถ้าเราเป็นผู้เล่นเราอาจจะมองไม่ออกครับว่าเอ้ยเราคลิกไปแล้วมันหน่วงนี่หว่ามันยิงช้ากว่านี่หว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นนักแข่งเขารู้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเปิด NVIDIA Reflex เรื่องของปรับความล่าช้าไว้แล้วเปิดเป็นตัว boost เอาไว้ครับทีเนี้ย มันก็จะมีการส่งผลให้ลดเรื่องของ input lag นะครับ เวลาคลิกยิงไปแล้วก็จะมีการยิงออกไปทันทีเลยในส่วนของเกมนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นการตั้งค่า ซี เอส โก ส่วนประมาณนะครับเพื่อนๆในคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ใครที่มีคำถามก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ส่วนไอ้ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution เนี่ยที่ผมไม่ชัวร์จริงๆแนะนำได้ก็แนะนำเข้ามาได้ครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขคลิปอีกทีนะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ